ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนากีฬาเป็นอย่างมาก เนื่องจากกีฬาก่อให้เกิดการพัฒนาในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงทางด้านร่างกายและจิตใจของคนในชาติ ตลอดจนช่วยสร้างมูลค่าทางการท่องเที่ยว สังคม และเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ ในยุคนี้อุตสาหกรรมกีฬาถือเป็นอีกหนึ่งในส่วนผลักดันเศรษฐกิจของทั่วโลก โดยจะมีทั้งเรื่องของสินค้าทางการกีฬา และการจัดอีเวนต์กีฬาต่างๆ นอกจากนี้ยังมีคำว่า Sport Tourism เชื่อมโยงระหว่างการท่องเที่ยวและกีฬาอีกด้วย สำหรับเรื่องนี้พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา ประธานอนุกรรมาธิการ กีฬาอาชีพและอุตสาหกรรมกีฬาวุฒิสภา ได้มองเห็นว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมกีฬาในประเทศไทย เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ดังคำที่ว่า กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ
งานการกีฬานั้นจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องต่างๆทั้งปวงที่ให้ประเทศชาติเนี่ยมีเศรษฐกิจที่มั่นคงแข็งแรงได้ สามารถสะท้อนในเรื่องเศรษฐกิจที่เป็นปากท้องประชาชน อาจจะต้องสะท้อนถึงภาพเศรษฐกิจที่สามารถจับต้องได้ จะเป็นการกีฬารูปแบบใหม่ ซึ่งเป็นการกีฬาที่สามารถสัมผัสได้หรือจับต้องได้ครับ
นอกจากนี้ประธานอนุกรรมาธิการ กีฬาอาชีพและอุตสาหกรรมกีฬาวุฒิสภา ยังส่งเสริมให้คนไทยหันมาออกกำลังกาย โดยหวังใช้โมเดลจากต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จมาประยุกต์ใช้ เรียกว่าเสียเหงื่อได้เงิน หรือแคลอรี่เครดิต จูงใจให้ทุกคนออกกำลังกาย เพื่อปลายทางในการสร้างความมั่งคั่งและยั่งยืนในด้านเศรษฐกิจ รวมทั้งช่วยในด้านสาธารณสุขโดยรวมของประเทศ
แคลอรี่เครดิตเนี่ยเป็นการชักชวนให้ทุกคนเนี่ยออกกำลังกาย การทำแคลอรี่เครดิตเนี่ยสุดปลายทางมันคืออะไร สุดปลายทางของมันก็คือสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในด้านเศรษฐกิจ เมื่อคุณแข็งแรงแล้ว คุณสามารถจะมีสติปัญญาพัฒนาในเรื่องต่างๆที่คุณทำโดยรวมเมื่อคุณแข็งแรงแล้ว งานสาธารณสุขของประเทศเนี่ยแทนที่คุณจะต้องกินยายาแก้หวัดพาราหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาตนเองในด้านสาธารณสุขเนี่ยคุณก็ไม่ต้องซื้อเพราะคุณแข็งแรงก็ทำให้งานสาธารณสุขระบบงานสาธารณสุขทั้งปวงเนี่ยลดลง
ถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ดีในการพัฒนากีฬาเพื่อสุขภาพของคนไทย ซึ่งที่ผ่านมากิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอ ของคณะอนุกรรมาธิการกีฬาอาชีพและอุตสาหกรรมกีฬาวุฒิสภา ได้เปลี่ยนแคลอรี่จากการออกกำลังกายของประชาชนนับหมื่นคน เป็นเครื่องไฮโฟลออกซิเจน มอบให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ พร้อมกันนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยได้ตอบรับในการจัดกิจกรรม เอส เอ ที Cal Challenge ไปยังภาคส่วนต่างๆของสังคมและนับจากนี้หากชาวไทยมีร่างกายที่แข็งแรง ก็จะช่วยสร้างชาติไปพร้อมกับอุตสาหกรรมกีฬาใหม่ๆได้ต่อไป พิจิตร กาญจนกุล รายงาน